สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ดวงความรักประจำเดือนมกราคมค่ะสำหรับคำทำนายในคลิปนี้นะคะ จะเป็นครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมค่ะ จะเป็นดวงความรักของราศีธาตุนะคะ ขึ้นปีใหม่แล้วค่ะ ก็อยากจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับผู้ชมบ้างนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ลัคนาราศีไหนก็ยินดีต้อนรับค่ะสำหรับเบอร์ชาร์ตเมย์แปะไว้ให้คุณแล้วในใต้คลิปวิดีโอ คุณสามารถที่จะไปเช็คกันก่อนรับชมก็ได้ค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมกันเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุลมค่ะธาตุลมได้แก่เมถุน ตุลและชาวราศีกุมนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่ค่ะ มีไพ่8ถ้วย ราชินีถ้วยค่ะ7เหรียญ4เหรียญ High Priestess ค่ะ ไพ่8ไม้เท้า ไพ่3ดาบ ไพ่4ไม้เท้าค่ะ ราชินีเหรียญ และไพ่เด็กถือดาบค่ะ ในเดือนนี้จะมีใครเข้ามาไหม ตามพลังงานหน้าไพ่ค่ะ ไพ่ออกมายืนยันนะคะว่ามีค่ะ มีคนเข้ามาแน่นอน และดูท่าทางความสัมพันธ์นี้จะเข้ามาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยค่ะ เข้ามาแบบรวดเร็วกระทันหันมากๆเลยนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่8ไม้เท้าค่ะ ไพ่8ไม้เท้าบ่งบอกถึงการสื่อสารที่รวดเร็วค่ะ การทักแชทนะคะ หรือว่าการทำความรู้จักผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ และการสื่อสารในครั้งนี้ค่ะ มาแบบรวดเร็วกระทันหัน มาแบบที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะ ตามพลังงานหน้าไพ่ ถ้าไม่ถามก็คงจะไม่ได้นะคะ ด้วยไพ่ของ3ดาบ ไพ่ของ8ถ้วยนะคะ พลังงานของคนใหม่หรือเป็นพลังงานของคนเก่า ตามพลังงานหน้าไพ่ค่ะ คนคนนี้มีโอกาสนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณนึกถึงพลังงานเก่าๆ ความรักครั้งเก่า คุณอาจจะมีพลังงานของความรักครั้งเก่าที่แวะเวียนเข้ามาในหัวใจของคุณเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ ด้วยพลังงานไพ่8ถ้วยค่ะ ใครบางคนที่เดินจากไปแล้ว บวกกับไพ่3ดาบค่ะ ความเจ็บปวดที่ยังคงค้างอยู่ในใจนะคะ ไพ่2ใบนี้บ่งบอกว่าถ้าคุณยังมีความทรงจำหรือบาดแผลจากคนเก่าๆ ไพ่แนะนำว่าให้คุณปล่อยวางค่ะ และเดินออกจากสิ่งเก่าๆ พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ในเดือนนี้สำหรับชาวธาตุลมบางท่าน ที่คุณยังคงผูกจิตผูกใจกับคนเก่าๆอยู่ หรือว่ายังคงรักคนเก่าๆอยู่ ยังรอคอยคนเก่าๆอยู่นะคะไพ่บอกว่าให้คุณ move on ได้แล้วค่ะสำหรับชาวธาตุลมในบางท่านที่คุณพร้อมเริ่มต้นใหม่นะคะ คนใหม่เข้ามาแน่นอนค่ะ มีไพ่เด็กถือดาบค่ะ และไพ่8ไม้เท้า แน่นอนค่ะว่าเป็นพลังงานของคนหน้าใหม่ค่ะ ที่ดูแล้วจะมีความกระตือรือร้น อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า มีความสดใสเข้ามาเขย่าหัวใจของคุณ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่โอกาสสูงค่ะ ที่จะเป็นคนใหม่มากกว่าคนเก่า แต่สำหรับชาวธาตุลมในบางท่านที่คุณมีอดีต หรือว่ามีพลังงานของคนเก่าๆที่อยู่ในใจจำเป็นนะคะ ที่อาจจะต้องปลดปล่อย ความรู้สึกค้างค้างหรือว่าความรู้สึกค้างคาใจนี้ออกไปค่ะ ไม่อย่างนั้นค่ะไพ่3ดาบจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคนใหม่อะค่ะ เดินหน้าต่อไปได้ยากนะคะ คำแนะนำจากไพ่ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าให้ความสัมพันธ์นี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ไพ่ไม่ได้บอกให้คุณปิดกั้นความรักครั้งใหม่ค่ะไพ่4เหรียญค่ะ บางท่านคุณยังห่วงความโสดอยู่นะคะ รู้สึกว่าถ้าไม่เจอคนที่ใช่ก็ยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่าย ๆนะคะ ไพ่ The High Priestess ขึ้นมาค่อนข้างชัดค่ะว่า ขอให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตนเอง เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สัญชาตญาณของคุณแม่นมากๆค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่ ก็ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นพาไปค่ะ ยังไม่ต้องรีบในเดือนนี้นะคะไพ่บอกให้คุณค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปค่ะ ด้วยพลังงานของไพ่7เหรียญไพ่แนะนำให้คุณใช้เวลาบ่มเพาะความสัมพันธ์ ใช้เวลาในการพิจารณาความสัมพันธ์ ใช้เวลาค่ะในการเรียนรู้ทำความรู้จักคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ดูว่าเขาสม่ำเสมอหรือเปล่า ดูว่าความพยายามของเขาเนี่ยดีแค่ในช่วงแรก ๆ หรือไม่ หรือ คนคนนี้ค่ะ เหมาะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาวหรือไม่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เขาฝากมาบอกคุณนะชาวธาตุลมนะคะ ถ้ายังรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องรีบค่ะ สำหรับไพ่ที่สวยงามของคุณปิดท้ายค่ะนั่นก็คือไพ่สี่ไม้เท้าและไพ่ราชินีเหรียญค่ะไพ่สองใบนี้พูดถึงข่าวดีค่ะสำหรับบางท่านที่คุณพร้อมเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไปจนถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ของงานเฉลิมฉลอง เป็นไพ่ของการแต่งงาน เป็นไพ่ของความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะ ขึ้นมาควบคู่กับไพ่ราชินีเหรียญนะคะ พูดถึงในเรื่องของการสร้างครอบครัว ความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะ และคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่สามารถเกื้อกูลกันได้ในเรื่องของฐานะในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบตัดสินใจ ให้คุณค่อยๆดู ให้คุณค่อยๆพิจารณา ให้คุณค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปค่ะ พิจารณาดูว่าความสัมพันธ์นี้เหมาะที่จะลงหลักปักฐาน เหมาะที่จะสร้างอนาคตด้วยหรือเปล่านะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีกันย์ ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม ธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู และราศีตุลค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม เข้าสู่ดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเต็มไปด้วยความเงียบค่ะ มีความคิดถึง เต็มไปด้วยจินตนาการค่ะ แต่ยิ่งเงียบ ยิ่งคิดถึง ยิ่งเงียบ ยิ่งจินตนาการนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี้ยต่างฝ่ายต่างเก็บความรู้สึกค่ะ เก็บความรู้สึกกันเก่งมากๆเลย ชาวธาตุลมนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่นิ่งจนเดาไม่ออกเลย ตัวคุณอาจจะเดาไม่ออกว่าเขาคิดอะไร หรือว่าเขาอาจจะเดาไม่ออกว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ ด้วยพลังงานของไพ่ The High Priestess และพลังงานของไพ่7ถ้วย รวมถึงไพ่2ดาบด้วยนะคะ มีความลังเลใจที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ หรือว่าในบางท่านนะคะ อาจจะมีตัวเลือก คุณอาจจะมีตัวเลือก เขาอาจจะมีตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงบุคคล อาจจะหมายถึงหน้าที่การงาน หรือว่าภาระส่วนตัว หรือว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องอื่นๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แต่เมย์มองว่าในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีตัวเลือกหรือว่ามีสิ่งที่ฝันไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำอาจจะมีเรื่องเล่าหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยถึงอนาคตกันเยอะมากๆ การวางแผนอนาคตกันเยอะมากๆ แต่มันยังไปไม่ถึงตรงนั้นน่ะชาวธาตุลม และตัวคุณเองหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาอะค่ะ ที่ยังคงติดอยู่กับคำพูดนั้น ยังคงติดอยู่กับความฝันนั้น ยังคงติดอยู่กับการจินตนาการถึงภาพฝันที่คุณกับเขาเคยสร้างไว้ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าคนทั้งคู่อะค่ะกำลังอยู่ในสภาวะของคนที่คิดเยอะ แต่ว่าพูดน้อย แล้วก็อาจจะมีการลงมือทำที่น้อยมากๆอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า และตอนเนี้ยเขาคิดอะไรกับคุณนะคะ ไม่บอกเลยนะว่าคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมาก เขารู้สึกกับคุณมากๆ แต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่พูด เขาอะยังคงรักคุณอยู่นะ ไม่ว่าคนคนนี้เขายังผูกจิตผูกใจอยู่กับคุณ ยังชอบคุณ ยังคิดถึง แต่คุณอะเดาไม่ออกหรอก เพราะว่าเขาดูนิ่งมาก หรือว่าในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มีความเงียบที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พลังงานหน้าไพ่ค่ะ มีไพ่ The Devil ไพ่ใบเนี้ยพูดถึงความหลงไหล ความเสน่หา ความรู้สึกที่ยังตัดไม่ขาด แต่เขาแค่ไม่แสดงออกมาแค่นั้นเองค่ะ ในใจเขาลึกๆอ่ะเขายังยึดติดอยู่กับตัวคุณ ยังคงยึดติดเกี่ยวกับจินตนาการ ยังคงยึดติดเกี่ยวกับภาพฝันระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ แล้วเมย์คิดว่าเขายังรู้สึกกับคุณอยู่เยอะมากๆอ่ะ เยอะกว่าที่คุณคิดด้วยชาวธาตุลม ไพ่6ถ้วยค่ะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ยืนยันทุกสิ่งทุกอย่าง ยืนยันในสิ่งที่เมย์บอกกับคุณไปค่ะ นั่นก็คือเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขา ความรู้สึกดีๆที่เคยมีร่วมกัน ภาพฝัน วันวานเมย์ว่าเขายังคงคิดถึงตรงนั้นมากๆอะค่ะ เป็นความผูกพันที่ตัดไม่ขาด คุณอาจจะคิดว่าเขาตัดคุณไปแล้ว เขาเงียบไปแล้ว เขาดูไม่ take action อะไรเลย เขาดูนิ่งมากๆอะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆแล้วอะเขายังรู้สึกถึงคุณมากๆ แต่เขาเลือกที่จะไม่แสดงออก เขาอาจจะไม่อยากให้คุณรู้ก็ได้ว่าเขายังรักคุณอยู่หรือว่าเขายังชอบคุณอยู่ ยังสนใจในตัวคุณ ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินต่อไป เมย์คิดว่าเขาอาจจะกลัวหรือว่าอาจจะมีอีโก้ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอะเมย์รู้สึกว่าเขารู้สึกกับคุณมากกว่าที่คุณคิด ไพ่ราชาดาบค่ะ บ่งบอกถึงบุคลิกภาพหรือว่าบ่งบอกถึงนิสัยของคนคนนี้ได้อย่างชัดเจน ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เมย์พูดเลยว่า เขาเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจ เวลาที่เขาจะทำอะไร เขาค่อนข้างมีเหตุผล ค่อนข้างมีตรรกะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะประเมินด้วยค่ะว่า ถ้าเขาทำแบบนี้ไปแล้วอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เขาว่าใช้สมองมากกว่าหัวใจ จนบางครั้งอ่ะหัวใจอ่ะมันอาจจะทำงานน้อยมาก เขาแทบจะไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเองเลยในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เกิดจากการวิเคราะห์ประเมินข้อดีข้อเสีย แต่เขาลืมไปว่าความรักอ่ะมันคือการใช้ความรู้สึกด้วย คนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่มีฟอร์ม เป็นคนที่มาดนิ่งมาก แล้วก็เป็นคนที่ใช้เหตุผลนำอารมณ์หนักมากเลยค่ะ ชาวธาตุลม เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เขาแสดงออกบุคลิกที่เขาแสดงออกให้คุณได้เห็นน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าภายนอกเขาดูเย็นชา แต่ข้างในอ่ะเมย์บอกเลยว่าเขายังรักคุณอยู่มากๆเขายังรู้สึกวุ่นวายใจเวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณยังคงโหยหาอยากพูดอยากคุยอยากทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันค่ะความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะตามพลังงานของไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่สี่ไม้เท้าและไพ่ราชินีเหรียญค่ะ เมย์ว่าไพ่3ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าพรหมลิขิตกำลังทำงานโชคชะตากำลังทำให้คุณกับเขาได้กลับมาเจอกันได้มีจังหวะดีๆที่ทำให้คุณกับเขาได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญในเร็วๆนี้ค่ะอะไรที่คลุมเครือมันจะถูกเปิดเผยอะไรที่ไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะถูกเปิดเผยความไม่ชัดเจนในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงความสัมพันธ์นะแต่อาจจะหมายถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คุณอาจจะได้รับรู้อะไรมากขึ้น แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่คิดเลยคือไม่คิดเลยว่าคนคนนี้เขาจะรู้สึกแบบนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาคิดแบบนี้กับเรา ด้วยพลังงานของราชาดาบอะค่ะเขาจะไม่ทำอะไรที่ดูเพ้อเจ้อหรือว่าเขาจะไม่ทำอะไรที่ไม่ได้ผ่านการคิดของเขามาหรอกชาวราศีธาตุลมนะคะเพราะฉะนั้นอะเมย์รู้สึกว่าถ้าเขาจะทำอะไร อันนั้นอะต้องมาจากเหตุและผลแต่ว่าในเร็วๆนี้ เขาอาจจะทำอะไรแบบที่โชคชะตาพาไป หรือว่าโชคชะตาเป็นคนจัดฉากทั้งหมดทำให้คุณกับเขาอะได้กลับมาคุยกันได้กลับมาเจอกันใหม่ไพ่สี่ไม้เท้านี่คือไพ่ของข่าวดีนะชาวธาตุลมเป็นไพ่ของความมั่นคงเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองเป็นไพ่ของการสร้างรากฐานความสัมพันธ์ใหม่ถ้าคุณผ่านช่วงเวลาที่ลังเลไปได้ มีเกณฑ์ค่ะที่ความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็อาจจะได้อยู่ร่วมกันจริงๆ ไพ่ราชินีเหรียญค่อนข้างชัดเจนค่ะความสัมพันธ์ที่ดูแลกันความสัมพันธ์ที่พร้อมที่จะ support ซึ่งกันและกันเมย์ว่าการวนกลับมาในครั้งนี้มันน่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมบางครั้งความเงียบมันคือครูที่เข้าไปสอนให้ใครอีกคนนะคะรู้จักกับคำว่าสูญเสียรู้จักกับคำว่าเสียใจรู้จักกับคำว่าความว่างเปล่า เพราะฉะนั้นอ่ะเมย์รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะถ้าได้วนกลับมาใหม่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม แต่แม้ว่าคุณจะได้ไพ่สี่ไม้เท้าแต่ไพ่สองดาบยังอยู่ตรงนี้ค่ะไพ่ขึ้นมาเตือนค่ะชาวธาตุลม ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณกับเขามีอีโก้ความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าช้ามากเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ไม่จำเป็นต้องมีอีโก้ ถ้าเอาแต่เล่นเกมว่าใครนิ่งกว่าคนนั้นชนะบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนา สิ่งที่คุณรอคอย มันจะช้ามากกงล้อแห่งโชคชะตาค่ะไพ่ The Wheel of Fortune มันจะหมุนไปอย่างช้ามากๆถ้าคุณขับเคลื่อนความสัมพันธ์ด้วยอีโก้เมื่อไหร่อ่ะเมย์บอกเลยค่ะว่า ช้ายิ่งกว่าเต่าอีกชาวธาตุลมนะคะเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้คุณลองใช้ความอ่อนโยน รักก็บอกรักชอบก็บอกชอบนะคะ เราก็โตๆกันแล้วอ่ะเหมือนกับที่เขาพูดว่าเราก็โตๆกันแล้วอ่ะชอบใครก็บอกไปเถอะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะได้พูดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอ่ะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาไกด์ค่ะนั่นก็คือ ลองเปลี่ยนจากอีโก้เป็นความอ่อนโยนดูไหม และเมย์คิดว่าถ้าปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้แค่แบบนิดเดียวอะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะได้พัฒนานะคะ สิ่งที่คุณรอคอย คุณอาจจะได้สมหวังนะชาวธาตุลมนะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีตุล ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีสิงห์ และราศีธนูค่ะ โอเคก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุลม เข้าสู่ดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะใน part ของคนมีคู่ค่ะ ตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ มีทั้งไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ปิดท้ายด้วยไพ่ The Lovers นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์ของคุณถึงขั้นแตกหักแล้ว move on แล้วต่างคนต่างไปแล้วนะคะเมย์แนะนำให้คุณย้อนกลับไปดู part ของคนโสดค่ะ ด้วยพลังงานหน้าไพ่ค่ะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่หัวข้อของเราค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่ค่ะ มีไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ไพ่สี่ดาบเมย์รู้สึกว่าพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน อาจจะมีประเด็นที่เกิดขึ้น ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างคิดทบทวนในความสัมพันธ์นะคะ มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่ด้วยพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่ The Magician นะคะ แล้วไพ่สองถ้วยนะคะ เมื่อกี้อ่านไพ่ใบสุดท้ายผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ จากไพ่ The Lovers นะคะ เป็นไพ่สองถ้วย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ในเร็วๆนี้เดี๋ยวคุณจะได้เข้าอกเข้าใจกันค่ะ ปัญหาที่คุณและเขาเคยมีร่วมกันนะคะ เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกัน จะมีการดูแลซึ่งกันและกันค่ะ จะมีการปรับความเข้าใจกัน และการปรับความเข้าใจกันในครั้งนี้ค่ะ จะทำให้คุณและเขาเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ในความสัมพันธ์นี้มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่อยากดูแล อยากทดแทน อยากชดเชย ในสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังคงมีความมั่นคงกันอยู่ค่ะ ด้วยพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มองไปถึงอนาคต การสร้างครอบครัวร่วมกัน การได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ คุณและเขาอาจจะมีเป้าหมายเดียวกันค่ะ นั่นก็คืออยากทำให้ครอบครัวอบอุ่นมากขึ้น อยากทำให้ครอบครัวของคุณและเขาเนี่ยรักกันมากขึ้น กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ ประเด็นดราม่าต่างๆ ไม่อยากมีแล้วนะคะ อยากพอ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่แม้ว่าความรักของคุณและเขาค่ะ จะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ แต่ไพ่ขึ้นมาไกด์นะคะ ในเรื่องของจุดที่ต้องระวังค่อนข้างชัดเจนค่ะ นั่นก็คือปัญหาเล็กๆน้อยๆ ความไม่เข้าใจกัน เรื่องหยุมหยิม เรื่องจุกจิก ขี้บ่น <laughs> นะคะ อันนี้อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ใครที่เป็นสายขี้บ่น ใครที่เป็นสาย perfect นะคะ ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ อาจจะต้องลดนิดนึงค่ะในเรื่องนี้ แต่สิ่งที่ไม่เห็นตามพลังงานหน้าไพ่ค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันในเรื่องใหญ่ๆ แต่คุณอาจจะทะเลาะกันในเรื่องจุกจิก เรื่องหยุมหยิม เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ปัญหาสะสม เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็เอามาเป็นประเด็น ก็เอามาทะเลาะกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละ เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กสำหรับเรา แต่มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครอีกคนนะคะ เล็กใหญ่ในใจคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า ในเดือนนี้อาจจะต้องระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจจะทำให้คุณและเขาทะเลาะกันได้นะคะ สี่ดาบค่ะไพ่ของความเหนื่อย เดือนนี้อาจจะเป็นคุณหรือจะเป็นเขานะคะมีความเหนื่อยล้าจากการทำงานอาการเหนื่อยสะสมนะคะส่งผลกับอารมณ์เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะไพ่บอกว่าอาจจะมีบางช่วงที่คุณหรือคู่ของคุณอาจจะอยากพักผ่อนหรือว่าอาจจะอยู่คนเดียวอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจไม่ใส่ใจเราเหมือนเมื่อก่อนไม่ใส่ใจเราเหมือนตอนที่รักกันอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะไพ่บอกว่าอย่าไปตกใจว่าเขาจะเปลี่ยนไปอาจจะต้องดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างนิดนึงค่ะว่าเขาเปลี่ยนไปเพราะอะไรเป็นเพราะเขาเหนื่อยหรือเปล่าถ้าเขาเหนื่อยจากงานการให้กำลังใจน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตระหว่างคุณกับเขาไพ่ของคุณค่ะมีไพ่ The Magician ไพ่ Hierophant และไพ่ The Star ค่ะรวมถึงไพ่เด็กถือไม้เท้าด้วยนะคะ ทิศทางความรักของคุณและเขาในอนาคตค่ะจะมีความชัดเจนมากกว่าตอนนี้มีความหวังมากกว่าตอนนี้นะคะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันดูมีปัญหา คุณอาจจะหมดหวังไปแล้วในเรื่องของการสร้างครอบครัวร่วมกันในอนาคตเพราะว่าก็มีความเข้ากันไม่ได้นะคะแต่ไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เราปรับตัวเข้าหากันได้ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เราไม่เคยทะเลาะกันเลยแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันกี่ครั้งเราจะเข้าใจกันมากขึ้นและเราจะเดินหน้าไปด้วยกันมีการปรับมีการเปลี่ยนมีความเข้าอกเข้าใจกัน ตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่คู่รักหลายๆคู่อะ ทำไม่ได้แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนั่นก็คือ ถ้าคุณและคู่ของคุณสามารถหาจุดลงตัวได้ปรับกันนิดปรับกันหน่อยมันไม่ได้เรียกว่าการสูญเสียตัวตนหรอกค่ะ แต่ถ้าเราไม่ปรับเลยอ่ะอันเนี้ยจะทำให้เราสูญเสียความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณค่ะนั่นก็คือ อนาคตข้างหน้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันในเรื่องของการแต่งงานการสร้างสถานะร่วมกันการขยับขยายความสัมพันธ์การทำอะไรที่ถูกต้องตามขนบประเพณีวัฒนธรรมนะคะและสำหรับบางท่านที่คุณมีความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมไพ่บอกว่า อาจจะต้องมีการคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะอาจจะมีการคุยเรื่องนี้แหละหาจุดที่ลงตัวหาจุดที่เราเข้าใจกันนะคะสิ่งที่สำคัญสำหรับบางท่านที่คุณเป็นแฟนกันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มั่นหมายกันในอนาคตได้แต่งงานกันในอนาคตแต่สำหรับบางท่านที่คุณแต่งงานแล้วค่ะเมย์รู้สึกว่าคุณอาจจะได้ทำอะไรที่มั่นคงมากขึ้นอย่างเช่น การจดทะเบียนสมรสหรือว่าการสร้างที่อยู่อาศัยใหม่การสร้างรากฐานความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่าเดิมและไพ่ที่สำคัญที่สุดในอนาคตคือไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะบางท่านคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆร่วมกันอย่างเช่นการลงทุนในธุรกิจร่วมกันการทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันในอนาคตเพื่อ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะมีความมั่นคงมากขึ้น สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยน่าจะเป็นธุรกิจร่วมกัน แต่ว่าอาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ เริ่มจากการทำธุรกิจเล็ก ๆ หรือว่าเริ่มมองอนาคตร่วมกันนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่อะเมย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาในปัจจุบันนี้ค่ะ มันอาจจะยังคงต้องมีบางสิ่งที่ต้องปรับที่ต้องเปลี่ยน แต่เมย์มองว่าถ้าปรับถ้าเปลี่ยนได้อะค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณจะมั่นคงมากๆในอนาคตนะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ราศีตุล ราศีธนูค่ะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร และราศีกรกฎค่ะ โอเคก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุลม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ